สวัสดีกันด้วยนะครับอยู่ผมรายการเกมกินได้ซึ่งผมเปลี่ยนชื่อละวันนี้ผมจะมาสอน วิดีโอนะครับ แต่ว่าผมใช้โปรแกรมอะไรอัด ไปโหลดเพจละมั้งเฮ้ยเผลอกดเข้าเกม ใช้แอปนี้ ตอนแรกกดที่ Play Store จะเขียนตามผมนะครับ โอ้ย แหลกมาก นี่ครับ ของผมเป็นซัมซุงถ้าใครไม่ได้ใช้ซัมซุงก็ใช้เจ้าตัวแอป ถ้าใครไม่ได้ใช้ซัมซุง ถ้าอันนี้สำหรับไม่ได้ใช้ ซัมซุงอันนี้ใช้สำหรับซัมซุง นะครับใครอยากโหลดก็โหลดมาได้ ถ้าอัปเดตเมื่อไหร่แนะนำอัปเดตเลย สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์หรือกดแชร์หรือกด subscribe กันด้วยนะสวัสดีครับ